วาระแห่งการสลายกัปเมื่อจักรวาลดับสูญ เมื่อโลกเดินมาถึงปลายภัทรกัปหลังพระศรีอริยะเมตไตรเสด็จดับขันธปรินิพพาน ความรุ่งเรืองของโลกจะเริ่มเสื่อมสลายอีกครั้ง อายุมนุษย์ที่เคยยาวนับแสนปีจะค่อยๆ สั้นลง จนเหลือเพียง10 ปี เมื่อศีลธรรมดับสูญ โลภะ โทสะ และโมหะครอบงำจิต ความร้อนในใจมนุษย์ สะท้อนสู่โลกภายนอก อัคนิสังวัตกัปวาระแห่งไฟ เมื่อดวงอาทิตย์ขยายตัวเป็นเรดไจแอนท์ความร้อนเพิ่มขึ้นกว่าพันเท่า มหาสมุทรระเหย แผ่นดินกลายเป็นไฟ ทุกชีวิตมอดไหม้ เหลือเพียงเถ้าธุลีลอยอยู่ในอวกาศ อาโปสังวัตกัปวาระแห่งน้ำ บางกัปโลกดับด้วยน้ำ เมื่อดวงดาวดับเป็นหลุมดำและซูเปอร์โนวา ฝนกรดตกนานล้านปี โลกกลายเป็นทะเลสีเทา นี่คือผลแห่งราคะ ความร้อนของตัณหาที่กลืนโลกทั้งใบ วาโยสังวัตกัปวาระแห่งลม เมื่อพลังงานมืดแผ่ขยาย โครงสร้างเอกภพสั่นไหว ลมจักรวาลจะฉีกดาราจักรออกจากกัน แม้แต่สสารก็สลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ นี่คือผลแห่งโมหะ ความมืดที่ทำลายสมดุลของสรรพสิ่ง สูญญกัปความว่างระหว่างกัป เมื่อทุกสิ่งดับลงแล้ว เหลือเพียงความว่าง ไม่ใช่ว่างแห่งจิต แต่คือว่างแห่งสสาร ไม่มีโลก ไม่มีสัตว์ ไม่มีเวลา มีเพียงพลังศักยภาพที่รอวันก่อกำเนิดอีกครั้ง วิวัตกัปการเกิดของจักรวาลใหม่ พลังงานเริ่มรวมตัว กลายเป็นบิ๊กแบงกำเนิดดาวเคราะห์ ชีวิต และมนุษย์ และเมื่อกาลสุกงอม พระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่จะอุบัติขึ้นอีกครั้งในโลกนั้น จักรวาลไม่เคยสูญสิ้น มันเพียงหายใจเข้าและออกในวัฏฏะแห่งกรรมอันไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อจักรวาลเก่าดับลง แสงแรกของกัปใหม่ก็กำลังถือกำเนิด เช่นเดียวกับจิตหนึ่งที่ตื่นรู้กลางความว่างนั้นเอง